รู้หรือไม่ในอดีตนั้นเกม Fahrenheit Indigo Prophecy นั้นเคยเกือบโดนแบนเพราะฉากมีเพศสัมพันธ์ของตัวละครย้อนกลับไปในปี 2005 ก่อนที่เกม Fahrenheit Indigo Prophecy จะถูกจัดจำหน่ายในสหรัฐเกมเกมนี้ก็ได้ถูกคณะกรรมการจัดเรทสื่อซอฟต์แวร์บันเทิง หรือ ESRB ทำการจัดเรทให้อยู่ในระดับ AO หรือ Adult Only ซึ่งเป็นเรทอายุสูงสุดที่ห้ามไม่ให้บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เล่นเกมนี้โดยเด็ดขาด ซึ่งการที่เกมได้รับเรทอายุนี้จะส่งผลให้เกมนี้ไม่สามารถวางขายตามร้านค้าปลีกทั่วไป และไม่สามารถทำการโฆษณาได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดปล่อยไว้แบบนั้น เกมนี้จะต้องประสบกับปัญหาด้านยอดขายแน่นอน แต่ความตลกก็คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกมนี้ได้รับเรท AO มา นั้นไม่ได้มีที่มาจากฉากสังหารโหดหรือฉากความรุนแรง แต่กลับมีที่มาจากฉากโป๊เปลือยและฉากการมีเพศสัมพันธ์ครับ เพราะเกมนี้มันมีฉากทำนองนี้เยอะอยู่ ฉากอาบน้ำเอ่ยฉากการมีเพศสัมพันธ์เอ่ย และความฮาคือฉากการมีเพศสัมพันธ์บางฉากมันมี quick time event ให้กดด้วยนะครับ นี่พี่คิดว่าตัวเองเป็นเฮียโลนเคโทสจาก God of War เลย และก็แน่นอนครับว่าเพื่อให้เกมสามารถวางขายได้ตามปกติ ทางทีมผู้พัฒนาจึงต้องทำการตัดเนื้อหาพวกนี้ออกไปทั้งหมด เพื่อให้เกมสามารถวางขายได้ตามปกติครับ แต่สำหรับใครที่อยากหาเล่นเกมนี้ในเวอร์ชันที่ไม่มีเซ็นเซอร์ พวกคุณก็ไม่ต้องไปควานหาที่ไหนไกลครับ เพราะตัวเกมเวอร์ชัน remaster ที่วางขายบนหน้าเว็บไซต์ Steam ในปัจจุบัน ทางผู้พัฒนาก็ได้ทำการนำเนื้อหาที่เคยถูกตัดทิ้งไปในอดีตใส่กลับเข้ามาในเกมเวอร์ชันนี้อย่างครบถ้วนครับ